สวัสดีครับ คลิปนี้ช่างจะพาทุกคนมาพัน ทุ่นพัดลมบัสนะครับ ตัวนี้ทุ่นพัดลม 12 ซี่ 12 ซี่ แล้วจะมาพัน แบ่งนะครับ พันเบอร์ 22 19 รอบ พัน 6 ช่องนะครับ เวียนขวาทับซ้ายเวียนขวาทับซ้าย ทับซ้ายมาฝั่งนี้เวียนขวาก็คือเวียนอย่างนี้ ครับ เราไปลุยกันเลยครับ คลิปนี้ช่างก็จะเอาแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับ จะทำให้ดูให้เสร็จทั้งลูกเลย ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ไปลุยกันเลยครับ ช่างอาจจะไม่ได้พูดอธิบายมากนะครับ เพราะว่าช่างต้องนับรอบนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สำคัญเลยนะครับ ขูดให้สะอาดนะครับ ขูดลวดทำความสะอาดให้ ปอกให้สะอาดนี่ครับ ก่อนลงหัวนะครับ 6 ช่อง 1 2 3 4 5 6 6 ช่องครับ 19 รอบ พื้นฐานส่วนมากก็ หรือดูของเดิมเลยครับ พวกทุ่นพัดลม ปัดน้ำฝน มอไซค์คล้ายๆกันหมดครับพันสเปคเดียวกันหมด ก็ต่างแค่รอบต่างแค่เบอร์แค่นั้นครับ สเต็ปการพันมีเวียนขวาทับซ้ายเวียนขวาทับขวาประมาณนั้นก็ดูตามสเปคเดิมนะครับ ไปเลยนะครับ เริ่มเลย ต้องใช้สมาธิครับ พันพวก ทุ่นพัดลมปัดน้ำฝนก็ต้อง นับรอบครับ อธิบายมากก็ไม่ได้ครับ เส้นแรกช่างก็จะพันเป็น2ก้อนเลยนะครับ2ก้อนก่อน ปกติก็พันสลับกันก็ได้ ไอ้เส้น2มันจะลงช่องนี้ ฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ เส้น2หัวเราเริ่มจุดนี้ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นี่มันจะอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกันเนาะ เราก็ลง ตรงนี้เลย เหมือนเดิมครับ19รอบนับไป นี่นะครับมันจะอยู่อย่างนี้แบ่งเขาเรียกพันแบง พันแบงมันจะอยู่ตรงข้างกันอย่างนี้เป็นคู่คู่คู่ไปจนจบ6ช่องเส้นละ6ช่อง ครับ ช่างก็ร้อนนะครับตอนนี้ก็ช่างปิดพัดลมครับเพราะว่ากลัวเสียงมารบกวน เดี๋ยวไม่ได้ยินกันครับ ทำคลิปก็ไม่ง่ายครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม ที่ติดตามกันทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเลย บางคลิปที่ทำแล้ว อาจจะมองไม่ชัดผิดพลาดไปช่างก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าช่างไม่มีตากล้องเนาะช่างตั้งถ่ายเอง ขออภัยด้วยนะครับ ตัวเส้นนี้ช่างจะพันให้มัน มาบรรจบมันบรรจบช่องนี้เลยนะครับ ก็คือให้มันมาอยู่ ให้มันจบช่องนี้แล้วก็ค่อยเริ่มเส้นนี้ต่อ แตงน้อย พยายามดึงให้ตึงครับดึงตึงก็ไม่ได้แต่งยากครับ ขูดสาย เริ่มเส้นฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ6ช่อง ลงผิดไม่ได้นะครับ ถามว่าเรานับรอบถ้าผิดพลาดไปรอบสองรอบเป็นไรไหม ไม่มีปัญหานะครับก็ใช้ได้ครับ ไม่มีผลอะไรหรอก แต่ถ้าเราทำให้มัน รอบตรงรอบตามสเปคก็ดีที่สุดครับ นับรอบช่วยช่างด้วยนะครับ ผิดพลาดช่องไหนก็ แชท ไอ้เม้น ช่างมาด้วยนะครับ จบเส้นนี้ก็คือ6ก้อนพัน6ก้อนมาบรรจบจุดเริ่ม ก็คือ เสร็จ1เส้นแล้วเราก็ลงหัวตัดเลย ตรงที่มาบรรจบนี่จะเป็นหัวเริ่มของอีกเส้นนี้นะครับของเส้นนี้ แล้วหัวเริ่มเส้นนี้ก็ไปหางเส้นนี้จะไปบรรจบที่หัวของอีกเส้นหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราพันก้นหอยเราก็จะเวียนอย่างนี้เลย เวียน มาบรรจบ ทีเดียวก้นหอยมันจะ การ balance ลวดมันจะไม่เท่ากันมันจะลำบากถ้าพันแบ่งมันจะ balance ง่ายกว่า ไปเลย ก้อนสุดท้ายแล้วก็จะมา มันจบ อยู่ ขนานกัน นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ไม่ยากครับ พันตัวนี้เป็นก็ ทุ่นอย่างอื่นลักษณะเดียวกันหมด ปัดน้ำฝนพัดลมมอไซค์ ทุ่นสว่านหินเจียก็พันคล้ายๆกัน นี่ครับที่เหลือก็บัดกี้ อาบน้ำยา จบแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ เบอร์โทร 089-229-6887 ครับพิกัดย่านหัวลำโพงครับรองเมืองซอย 1นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ